Akaram สิบห้า สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรามเกียรติ์ อี พี ที่สามนะครับผม อี พี นี้มีชื่อตอนว่า ตรีบูรัมนะครับ ก็คือ ตรีบูรัมอาละวาดนะครับ ชื่อตอนเป็นไงบ้างครับ <laughs> เป็นตอนที่เกี่ยวกับยักษ์อีกแล้วนะครับ เป็นยักษ์ตนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า ตรีบูรัมนะครับ สามตอนที่กล่าวมาเนี่ยมีแต่แนวประมาณว่ายักษ์ออกมาก่อเรื่องใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรีบูรัมเนี่ยเป็นยักษ์ที่ครองอยู่ที่เมืองโสรสนะครับ มีพละกำลังมากนะครับ มีเดชมีฤทธิ์เยอะไปหมดนะครับ ชอบไปอวดกับคนอื่นว่าไม่มีใครสู้ตัวเองได้นะ แม้แต่พระนารายณ์ก็ตามเนี่ยนะครับ เขาก็จัดการได้หมดนะ แต่ว่า เขาก็รู้ตัวเองดีนะครับว่าฤทธิ์เขาอะมันยังไม่เพียงพอนะ ทำยังไงดีล่ะ คือเขาก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าสู้กับพระนารายณ์แล้วอะน่าจะสู้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเทียบกับว่าถ้าสู้กับคนอื่นๆเนี่ย เขาน่าจะจัดการได้ไม่ยากนะครับ เขาก็เลยอยากไปถึงจุดจุดนั้นนะครับ จุดที่จะสู้กับพระนารายณ์ได้นะ เขาก็เลย ต้องทำไงดีล่ะ ตามสเต็ปครับ อย่างที่ฟังมาคือ ขอพรพระอิศวร <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าการจะขอพรพระอิศวรได้เนี่ย เขาก็ต้อง ก็ต้องแบบ ไปสวดอ้อนวอน ต้องบำเพ็ญ ตบะอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ เขาคิดได้เขาก็เลยสั่งให้พวกอำมาตย์อะไรเงี้ยนะครับ มาปกครอง ดูแลรักษาเมืองชั่วคราวนะ และเขาก็ จะไปทำพิธีนะครับ ขอพรกับพระอิศวรนะครับ เขาก็เหาะไปยัง ริมแม่น้ำนะครับ สารภูนะ นะครับ เขาก็เห็นแท่นหินแท่นหนึ่งเนี่ย มีความเหมาะสมแก่การที่จะนั่งบำเพ็ญตบะมากนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้บังแสงอาทิตย์ได้นะครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่ ร่มรื่นใช่ไหม เขาก็ไปนั่งนะครับ หลับตา นะครับ สำรวมจิตใจให้เรียบร้อยนะ อยู่นิ่งนะครับ ไม่กระดุกกระดิกเลยนะฮะ ใช้เวลานานถึง เจ็ดปีเจ็ดวันนะครับ ก็คือเป็นการบำเพ็ญตบะอย่างหนึ่งนะ ซึ่งทำได้ยากนะครับ นั่งนิ่งไม่ปีปาก ไม่ลืมตา ไม่ ไม่กระดุกกระดิกตัวเลยอะ คือหายใจอย่างเดียว หายใจก็นิ่งๆนะ หายใจนิ่งๆอะไรเงี้ยนะครับ เจ็ดปีเจ็ดวัน นะครับ คือการกระทำของเขาเนี่ย มันส่งผลนะครับ ส่ง อิทธิฤทธิ์ไปถึงพระอิศวร นะครับ ทำให้พระอิศวรได้เกิดความรุ่มร้อนนะครับ ในจิตใจว่า เอ๊ะ มันมีอะไรส่งมาถึงเรานะอะไรเงี้ย จนทนไม่ไหวนะ ต้องไปดูสักหน่อยสิ พระอิศวรก็เลยนะครับ ไปโผล่อยู่ตรงหน้าของตรีบูรัม นะครับ แล้วก็บอกว่า เจ้าเป็นใครกันเนี่ย มาทำ ตบะอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องการอะไรหรืออะไรเงี้ย มาทำอยู่หลายปีเชียว นะครับ ตรีบูรัมได้ฟังพระสุรเสียงของพระอิศวรก็ รู้ได้ทันทีว่า พระอิศวรต้องมาแน่นอนอะไรเงี้ย ก็ลืมตาขึ้นมา ว่าแล้วเชียว พระอิศวรมาแล้ว ไม่เสียเวลาเลยเจ็ดปีเจ็ดเดือนอะไรเงี้ย เอ้ยเจ็ดปีเจ็ดวันไม่เสียเวลาเลยนะ สมแล้วนะ แล้ว ตรีบูรัมก็ได้กล่าวนะครับ สิ่งที่มันต้องการแก่พระอิศวรนะครับ ว่า ขอพรวิเศษหนึ่งข้อคือ ขอให้เป็นคนที่ แม้แต่พระนารายณ์ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าได้ โอ้ ขอพรนี้เลยนะ แล้วพระอิศวรจะว่ายังไงล่ะ <laughs> ตามตามสเต็ปนะครับ พระอิศวรก็ก็ให้นะ บอกอ่ะ เห็นแก่ความแบบมานะของเจ้าในการบำเพ็ญตบะ ฉันจะให้พรเจ้า แต่ว่ากำชับอีกเรื่องหนึ่งคือว่า ต้องให้ตรีบูรัมเนี่ยปกเขาเรียกว่าอะไรประพฤติตัวเป็นคนดีนะครับ อย่า เกเกเรเกเร อย่าเป็นคนชั่ว ถือศีลถือถือธรรมอะไรเงี้ย นะ เออ สองคนที่แล้วอ่ะ ยักษ์สองตนที่แล้ว พระอิศวรให้พรไปเลย ไม่ได้กำชับ ไม่ได้บอกอะไรฮะ ครั้งนี้เข็ดแล้วไง สองครั้งแล้ว เดือดร้อนถึงพระนารายณ์ต้องไปจัดการ เดี๋ยวจะเจอพระนารายณ์เขมรอีก ก็เลย กำชับไปนะ ว่าเออ ให้เป็นคนดีอะไรเงี้ย ตรีบูรัม เมื่อถึงจุดนี้แล้วอ่ะ เขาต้องการพรใช่ไหม เขาก็รับ รับไปนะครับ ต้องรับไปก่อนอ่ะ ถ้าไม่รับเดี๋ยวก็ไม่ได้สิใช่ไหม เขาก็รับไปนะ แล้วก็ เมื่อเขามันก็ให้สัญญาแก่พระอิศวรว่ามันจะเป็นคนดีไปตลอดชีวิตเลย นะ เมื่อได้พรแล้วมันก็ กลับมายังบ้านเมืองของมันก็คือเมืองโสรธานีนะ พอไปถึงเมืองก็เป็นคนดีอยู่ได้ไม่ไม่กี่วันนะ คือคนเรามันมีของอะนะ มันอยู่นิ่งไม่ได้มันร้อนไง ของมันร้อนนะครับ มันก็นั่งคิดนอนคิดอยู่ดีมันก็ เกิดมีอารมณ์ขึ้นมาใช่ไหม มันก็เหาะไปยังสวรรค์เลยนะครับ สวรรค์มีกี่ชั้นนะ หกชั้นนะ ตั้งแต่ชั้น ต่ำเลย จาตุมหาราชไปจนถึงชั้นดุสิต ไปไล่ปั้มนางฟ้านะครับ <laughs> ไล่ ไล่ปุยปุยำปั้มนางฟ้านะ จนนางฟ้าก็เสร็จมันไปหลายคนเหมือนกันนะ เออ หูสวรรค์นี่อลหม่านไปหมดเลยนะ เวลามัน มันได้ดั่งใจมันแล้วมันก็ กลับไปที่เมืองของมันนะ เทวดานางฟ้า แต่เทวดานี่น่าจะไม่โดนอะไรนะ น่าจะโดนแบบเตะต่อยกระทืบอะไรเงี้ย คงไม่ใช่โดนปุยปุยำนะ มันก็มีนางฟ้าเนี่ย โดนข่มเหงอะไรพวกเนี้ย พวกเขาก็ไม่ไหวนะ ก็พากันไปเฝ้าพระอิศวรไป ขอร้องพระอิศวรนะ พระอิศวรก็ พอได้ฟังก็โมโหเลย โอ้โห กูเพิ่งบอกมึงไปไม่กี่วันก่อนว่าให้เป็นคนดีคนดีคนดี แล้วมึงอะไรทำอะไรแบบนี้เนี่ย เห็นไหม จะทำไงให้พรไปแล้วนะ พระอิศวรก็คิดได้ว่า กูให้พรมันไปว่า พระนารายณ์ปราบมันไม่ได้ และใครจะปราบมันล่ะ เพราะปกติแล้วพระอิศวรเขาก็จะเป็นใหญ่ใช่ไหมใหญ่สุดใช่ไหมเขาก็จะสั่งพระนารายณ์จัดการเวลามีพวกยักษ์หรือมีพวก คนไม่ดีผู้ร้ายเงี้ยแต่ทีนี้สั่งพระนารายณ์ไปไม่ได้แล้วดิ เขาเลยบอกว่าอ่ะงั้นกูไปเอง ศึกนี้มันจะเป็นศึก ที่ชี้ชะตาศึกมันจะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ทุกคนต้องพูดถึงมันไปชั่วกัปชั่วกัลป์แน่ แล้วแต่ว่าจะไปธรรมดามันก็กระไรอยู่ต้องมีอาวุธอืม อาวุธ พระอิศวรก็ได้เอากำลังของพระพรหมเนี่ย บวกกับ กำลังของตัวเองเนี่ยสร้างเป็นเกราะเพชรขึ้นมา แต่ไม่ใช่เกราะเพชรเจ็ดสีนะเกราะเพชรเฉยๆเกราะเพชรแข็งแกร่งอ่ะอันเนี้ยเกราะเพชรแล้วขาดอาวุธใช่ไหม เอากำลังของเขาวสุเมน มาเป็นคันธนูนะครับตั้งชื่อให้ว่า มหาโลหะโมลีนี่มีธนูแล้ว ยังขาดสายอยู่เอากำลังของอนันตนาคราชซึ่งเป็น สุดยอดพญานาคเนี่ยที่มีพิษร้ายแรงมากนะครับมาทำเป็นสายธนูนะมีคันธนูแล้วนะครับมันมีสายธนูแล้วนะครับ เหลือลูกศร ก็ได้เอากำลังของพระนารายณ์มาทำเป็นลูกศรนะ แล้วก็จัดกองรบเลยมีใครบ้างมีพวกเทพบุตรทั้งหลายนะมากันทุกทุกราศีเลยแล้วก็มีเทพอาวุธต่างๆนะครับเทวดาน้อยใหญ่ที่เก่งๆเนี่ยก็รวมกันเป็นทัพกองทัพของพระอิศวรเนี่ยเคลื่อนทัพไปยังเมืองโสรสนะ พอไปพอไปถึงเมืองโสรสเนี่ย พระอิศวรก็สั่งให้คันธกุมารเนี่ย ไปปิดเมืองเอาไว้นะไปปิดเมืองเอาไว้ไอ้ตรีบูรัมเนี่ยก็นั่งนอนสบายอยู่เออรอวันเวลาจะไปบุกสวรรค์ไป ปั้มนางฟ้าอยู่อะไรเงี้ย มันก็ มองหน้าลงมาข้างล่างดิเฮ้ยเอ้าเห็นกองทัพใหญ่มาปิดเมืองเอาไว้มันก็โมโหสิโอ้โหมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีกำลังอฤทธิ์เดชขนาดนี้ ใครมันมาล้อมเมืองมันเนี่ย มันก็ออกมาใช่ไหม ออกมาก็มาดูเอ้ยใครมาล้อมเมืองข้าเนี่ยบังอาจนัก ไปเห็นนะครับพระอิศวรนะครับอยู่บนหลังโค อุสุภราชก็ตกใจหน้าซีดเลยโอ้ถึงคราวตายกูแล้วเลยเนี่ยนะมันก็รู้ได้ทันทีว่าวันนี้คือวันตายของมันแล้วนะแต่มันก็ ยัง มันก็ยังคิดไม่ได้นะ มันก็รู้สึก รู้สึกแย่ว่าเออได้พรมาแล้วทำไมพระอิศวรให้พรมาแล้วแล้วมันทำผิดอะไรทำไมพระอิศวรถึงต้องมาจัดการมันอย่างนี้ เพราะมาแบบนี้เขาไม่มาดีแน่นอนนะมันก็มันมันคิดได้เลยแต่มันก็ยังยังไม่ยังไม่เข้าใจนะมันยังไม่สำนึกนะเออ มันก็ถามมันก็ถามพระอิศวรนะถามว่า มันทำผิดอะไรถึงพระอิศวรถึงยกทัพมาแบบนี้นะมัน พระอิศวรบอกว่า ไอ้เลวเอ้ยวันก่อนกูให้พรมึงให้มึงแบบว่า เป็นคนดีนะ เออเผื่อจะเอาพลังนั้นไปทำประโยชน์แก่โลกมนุษย์มึงนี่ก็ สันดานไม่ดีมาทำตัวแบบนี้เดือดร้อนไปทั่ว โลกทั่วสวรรค์ไปหมด กูมาวันนี้กูจะมาฆ่ามึงเนี่ยแหละ อ้าวพอมาได้ยินดังนั้นนะ มันก็ยิ่งโมโหใหญ่เลยมา เราดูสักตั้งวะ เราต้องคือถึงจุดนี้แล้วอ่ะมันต้องสู้ไงเพราะว่าถ้ามันแบบยอมกลับตัวเป็นคนดีมันก็จะเสียเชิงชายใช่ไหมทำชั่วมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมชั่วต้องชั่วให้สุดมันก็ พวกเราบุกอ่าตอนนี้ขันธกุมารนะกำลังล้อมเมืองใช่ไหมมันก็สั่งทหารของมันพวกมาเนี่ยบุก พระขันธกุมารเลยนะสู้กัน โอ้ย แต่ว่าพวกมารต่างๆสู้ไม่ได้ไงตายกันเยอะแยะเลย นะ พระอิศวรก็เห็นไอ้ ตรีบูรัมใช่ไหมก็เลยเออจัดการแม่งเลยดีกว่า ก็ใช้คันธนูใช่ไหมที่สร้างขึ้นมาแล้วก็อาวุธทั้งหลาย คันธนู สายแล้วก็ลูกธนูยิง แผงศรนะครับเพื่อจะหวังไปสังหาร นะครับตรีบูรัมขึ้นมาแต่ว่า แผงศรถึงสามครั้งลูกศรก็ไม่ไปข้างหน้าสักทีมันก็อยู่ที่สายของมันแหละ มันไม่มันไม่พุ่งไปข้างหน้าไงเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพระนารายณ์หลับอยู่เอ้าพระอิศวรก็โมโหดิเอาศร ขว้างทิ้งลงพื้นเลยไอ้หาย เป็นไรวะเนี่ย พระนารายณ์ก็ตื่นขึ้นมานะครับพระนารายณ์ก็บอกว่าเอ้า ที่หม่อมชั้นสังหารตรีบูรัมนั่นแหละไม่ได้อ่ะมันเป็นเพราะพระองค์แหละพระอิศวรท่านน่ะไปให้พรไงว่า ไม่ให้ตายด้วยมือของฉัน ถึงแม้ท่านจะมาบุกมันเองถึงแม้ท่านจะมาสู้มันเองแต่ฉันแต่ตัวตัวฉัน เป็นลูกศรที่จะไป ไปฆ่ามันเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันพระอิศวรบอกโอ้โอ้แล้วกูเสียเวลาสร้างศรมาทำอะไรวะเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะเสียเวลานะลุงนี้มาบุกตั้งแต่แรกมาคนเดียวก็จบไปแล้วจบเกมปิดจ็อบได้แล้ว อ่ะเอางี้ กูต้องสังหารมันด้วย ตาเพลิงซะแล้ว นะครับดังนั้นแล้วพระอิศวรก็เลยลืมตาที่สามนะครับซึ่งอยู่ระหว่างคิ้วอ่ะนะครับเป็นตา ตาข้างบนอ่ะ เหมือนเหมือนดูการ์ตูนเรื่องไอ้นี่เลย ยูยูฮาคุโชฮิเอป่ะ มันเป็น <laughs> ตาที่สามเปิดตาที่สามขึ้นมาฟึ้มเป็นตาไฟนะ นะครับไฟบรรลัยกันก็ไปไหม้ตรีบูรัมกับไพร่พลมารทั้งหลายหายเป็นพริบตาตายไปเลยฟึบฟึบเดียว โอ้โหเห็นไหมถ้ามาอย่างเงี้ยแต่ทีแรกจริงๆมาคนเดียวได้นะไม่ต้องโหไปเหนื่อยสร้างอาวุธไม่ต้องไปเหนื่อยเกณฑ์ไพร่พลมานะแต่คือเขาคงอยากจะแสดงนี่ไงแสดงสายานุภาพที่เขาบอกตั้งแต่แรกว่า ศึกนี้จะเป็นศึกใหญ่ที่คนแบบจะกล่าวถึงโจษจันกันไปทั่วอะไรเงี้ย คือเล่นใหญ่อะเล่นใหญ่เล่นใหญ่นะพอไอ้ตรีบูรัมตายไปแล้วนะ อาวุธสร้างมาแล้วทำไงดีล่ะ นะ พระอิศวรก็คิดได้ว่าเออต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะมีเจ้ายักษ์เจ้ามารชั่วร้ายออกมาทำโลกให้วุ่นวายก็เลยให้เอาธนูเนี่ยโลหะโมลีไปไว้ที่เมือง มิถิลานะ มิถิลานะ แยกไว้ที่เมืองมิถิลาส่วนเกาะเกาะ ส่วนเกราะเพชรเนี่ย ก็เอาไปมอบให้กับพระอัครดาบส ไม่ใช่พระอัคตะดาบสอ่าใช่ เพื่อให้เอาไว้ให้พระนารายณ์อวตารน่ะตอนที่เรามาปราบยักษ์อ่ะมาเอาสองสิ่งนี้ไปใช้ปราบยักษ์ในอนาคตนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้กล่าวต่อไปนะว่าใครนะจะไปผู้ไปเอาอาวุธวิเศษสองชิ้นนี้นะ โอเคแล้วก็กล่าวมาถึงนิดนึง ถึงท้าวลัสเตียนนะที่ครองกรุงลงกาอยู่นะที่เขามีมเหสีสี่สี่พระองค์อ่ะ แล้วตอนนี้เขาได้ลูกชายนะสี่คนเลย ลูกชายสี่คนของสี่มเหสีนะมีใครบ้างนะมีกูเรปันเอ้ยไม่กูเรปันกูเปรันนะครับซึ่งเกิดจากพระนางชาลีสุมังคานะครับสองคือทัพนาสูรเกิดจากพระนาง จิตตมาลี คนที่สามนะครับอัครธาดาเกิดจากพระนางสุวรรณมาลัยสุดท้ายคนที่สี่นะ มาลันยักษ์เกิดจากนางประไพโฉมศรีนะครับท้าวลัสเตียนก็ดีใจมากที่มีลูกชายออกมาทั้งสี่คนเลยนะจะได้ช่วยกันทำนุบำรุงนะครับปกครองบ้านเมืองนะครับ และตอนต่อไปจะเป็นยังไงตอนต่อไปเป็นตอนที่ทุกท่านน่าจะรู้จักดีที่สุดนะซึ่งผมเองได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่สมัยประถมนะแล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวมาโดยตลอดนะ มันอันนี้ผมเกริ่นให้ก่อนเลยว่ามันคือตอนนนทุกนะครับ ผมตอนเด็กผมก็เหมือนกับครูสอนว่านนทุกนะแต่บางตำราก็ใช้ว่านนทกนะก็ ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาว่านนทกอ่ะแต่นนทุกก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่านนนนทกก็ได้ ตอนนนทกนิววิเศษ จะเป็นยังไงเรามาติดตามรับชมกันในเรื่องเล่ารามเกียรติ์ของอัครามนะครับ เออพูดผิดพูดผิด เรื่องเล่ารามเกียรติ์โดยอัครามหนึ่งห้านะครับในในเวอร์ชันของผมเองนะครับ แต่ว่าก็อ้างอิงตามเนื้อเรื่องจริงๆแหละแต่ก็อาจจะมีการใส่ อารมณ์ใส่การเล่าในแบบฉบับของตัวเองนะซึ่งผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคติดตามรับชมตอนที่สี่ได้นะครับในโอกาสต่อไป วันนี้ Akaram สิบห้าสวัสดีครับ